สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนสังคมครูเดียนะคะสำหรับรายวิชาสังคมศึกษาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราก็ยังอยู่ใน สาระภูมิศาสตร์ เรื่องของปัจจัยที่มี ต่อการบริโภคนั่นเองค่ะ ซึ่งใน เรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการบริโภคก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจากเรื่องที่ผ่านมาเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าการบริโภคของคนเรานะคะ จะต้องมีปัจจัยหลาย ๆ ด้านที่ทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือว่าบริโภคสินค้านั้นค่ะ ปัจจัยข้อแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องของราคาและบริการ ผู้บริโภคมีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าและก็บริการที่มีราคาถูกแน่นอนค่ะ แต่สินค้านั้นแม้ว่าจะมีราคาถูก แต่ก็ต้องมีคุณภาพในระดับที่ดีมากกว่าสินค้าที่มีระดับใกล้เคียงกัน แต่ราคาแพงกว่านั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ 2 ก็คือรายได้ของผู้บริโภค ผู้ที่มีรายได้มาก ก็ต้องมักต้องการสินค้าและก็บริการที่มีคุณภาพดี แม้ว่าจะมีราคาแพงก็ตามใช่ไหมคะ แต่ส่วนผู้ที่มีรายได้น้อย มักต้องการสินค้าที่มีราคาถูกกว่า คุณภาพอาจจะลงมานิดนึง อยู่ในระดับปานกลางหรือว่าถึงดีนั่นเอง และเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเท่านั้น คนที่มีรายได้น้อยส่วนใหญ่ ถ้าตามหลักของการบริโภคที่ดี ควรที่จะนึกถึงความจำเป็น แล้วก็ความต้องการณขณะนั้นเป็นสำคัญนั่นเองค่ะ ต่อมารสนิยมของผู้บริโภคก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งเลยค่ะ ผู้บริโภคที่มีรสนิยมสูงก็มักจะซื้อสินค้าและบริการที่หรูหรา ดูดี มียี่ห้อ และก็มีราคาแพง ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากสื่อโฆษณา สถานภาพทางสังคม และก็ค่านิยมจากตะวันตกนั่นเองค่ะ และที่สำคัญก็คือเรื่องของการโฆษณา การโฆษณาสินค้าถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคใช่ไหมคะ ทำให้สินค้าที่เป็นที่รู้จักและก็เข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในปัจจุบันเองนะคะ ผู้ผลิตก็นิยมใช้การโฆษณาเพื่อสร้างจุดขายให้กับสินค้าของตนเองมากยิ่งขึ้น และเพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจกับผู้บริโภคนั่นเองค่ะ สำหรับข้อแนะนำในการซื้อสินค้าและบริการ ข้อแรกเลย เราจะต้องมีการเปรียบเทียบร้านค้าต่างๆ ปัจจุบันนี้นะคะ ร้านค้าต่างๆ มีการแข่งขันกันสูงขึ้น ดังนั้นผู้บริโภคควรที่จะเปรียบเทียบเรื่องของราคา และก็การให้บริการของร้านค้าต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 บริการเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้บริโภคควรเลือกซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ บริษัทหรือว่าผู้ขายจัดให้มีบริการหลังการขายที่ดี เช่น มีการรับประกัน เรื่องของการรับประกันอะไหล่หรือว่าเรื่องของราคานั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 คำนึงว่าควรซื้อเมื่อใด ในช่วงต่างๆแต่ละปีราคาของสินค้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป เช่น สมมุติว่าไม่ใช่ดูฤดูผลไม้ ทุเรียนก็จะมีราคาที่แพง ดังนั้นถ้าไม่ใช่ฤดูของทุเรียนเราควรที่จะทานไหมคะ แน่นอนค่ะ เราไม่ควรที่จะทานใช่ไหมคะ อาทิเช่นเหมือนร่มเหมือนกัน ร่มก็จะมีราคาแพงในช่วงฤดูฝน เพราะว่าในช่วงฤดูฝนคนมีความต้องการที่จะใช้ร่มเยอะ เพราะฉะนั้นในการบริโภคสินค้าเราควรหลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าในระหว่างที่มีราคาแพงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ควรพิจารณาต่อหน่วยของสินค้า ใช้สำหรับเปรียบเทียบสินค้าที่มียี่ห้อและก็ขนาดต่างๆกัน ซึ่งการเปรียบเทียบสินค้าจะคล้ายคลึงกัน แต่มีขนาดหรือปริมาณไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ ควรซื้อในปริมาณมาก ผู้ซื้อสินค้าในปริมาณน้อยจะต้องเสียเงินค่าสินค้าต่อหน่วยสูงกว่าผู้ซื้อสินค้าต่อหน่วยสูงกว่าผู้ซื้อสินค้าในปริมาณมากนั่นเองค่ะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ การซื้อสินค้าในปริมาณมากทำให้ได้ เรามีสิทธิ์ในการต่อราคาหน่วยต่อการซื้อในปริมาณน้อยๆนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะว่าปัจจุบันนี้เมื่อกระแสนิยมหรือว่าสังคมได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ค่านิยมแล้วก็พฤติกรรมการบริโภคของคนไทยก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ คนไทยมักจะเลือกซื้อสินค้าโดยพิจารณาจากราคาสินค้าและรายได้เป็นหลัก แต่ข้อนี้นะคะครูถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเรานำหลักการบริโภคที่ดีมาใช้ในกระบวนการคิดแล้วก็ตัดสินใจในการซื้อสินค้าให้มีความเหมาะสมกับฐานะหรือว่ารายได้ของเรา 2. มีค่านิยมในการ เลือกซื้อสินค้าและบริการในเรื่องของสุขภาพที่ดี คนไทยส่วนใหญ่จะหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพเป็นส่วนใหญ่นะคะ ยิ่งในปัจจุบันนี้นะคะ โรคร้ายกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่ากำลังจะเกิดขึ้น โรคร้ายเริ่มมีการเกิดขึ้นมากมายสำหรับคนไทย ดังนั้นนะคะ คนไทยก็เริ่มที่จะหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้น 3 นะคะ มีการบริโภคตามกระแสสังคม อาจจะกระแสสังคมตามดารานักแสดงหรือว่า ของต่างชาตินั่นเองนะคะ แล้วก็มีการบริโภคสินค้าที่ฟุ่มเฟือย ถือได้ว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่เห็นได้ชัดจากวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นต่างๆ ที่มักนิยมจะบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือย ไม่ได้คำนึงถึงความจำเป็นแล้วก็ความปลอดภัยของสินค้านั้นค่ะ สำหรับผลดีและผลเสียของค่านิยมการบริโภคในปัจจุบันนะคะ แน่นอนว่าในการถ้ามีการบริโภคเพิ่มมากขึ้น ผลดีก็ช่วยกระจายรายได้ไปยังผู้ผลิตใช่ไหมคะ มีการหมุนเวียนทางการเงินให้มีความคล่องตัว และก็ทำให้คนมีชีวิตและก็สุขภาพที่ดีขึ้น แต่ในทางกลับกันก็มีผลเสียแน่นอนค่ะ ผลเสียก็คือเกิดนิสัยแบบเลียนแบบ อยากมีอยากได้ เหมือนดาราใช้กระเป๋าแบรนด์เนม เราในฐานะนักเรียนหรือว่าบุคคลธรรมดา จะไปเลียนแบบหรือว่าอยากได้แบบดาราได้ไหมคะ เหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสม เพราะว่ารายได้ดารากับรายได้ของเราก็ย่อมแตกต่างกันแน่นอนค่ะ ข้อที่ 2 เกิดพฤติกรรมการก่อหนี้ เมื่อเราอยากได้ มีเงินไม่เพียงพอ เราก็ไปก่อหนี้ยืมสินมาใช่ไหมคะ และที่ 3 ก็คือส่งผลต่อภาวะการขาดดุลทางการค้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการบริโภคแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูเดียลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ